ตอนนี้เป็นช่วงเวลาเย็นๆนะคะ ป๊าป๊าก็มาดูแลผัก แปลงผักของเรา แปลงนี้เป็นกรีนโอ๊คนะคะ ใบเริ่มแข็งแรง ต้นเริ่มใหญ่ขึ้นมาแล้ว ป๊าป๊าค่ะ อีกกี่วันจะเก็บได้คะเนี่ย
ก็อีกไม่เกินสิบห้าวันครับผมเดี๋ยวไม่เกินสิบห้าวันเราก็จะเก็บขายได้แล้วครับอันนี้เป็นกรีนโอ๊คใบใหญ่ที่ผมได้ทำคลิปไปนะครับ คลิปเพาะกรีนโอ๊คนะครับผมเป็นกรีนโอ๊คใบใหญ่นะครับพันธุ์ของมัน เดี๋ยวประมาณสิบห้าวันเดี๋ยวเราจะมาดูตอนที่เรา เก็บ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
อันนี้รดน้ำแล้วใช่ไหมคะ
ครับผม นี่นะครับเราก็ใส่ฮอร์โมนไข่ ผมใส่อ่า น้ำหนึ่งลิตรต่อฮอร์โมนไข่หนึ่งซีซีนะครับนี่น้ำถังสองร้อยลิตร ผมก็ใส่สองร้อยซีซีครับผม ครับ นะ ครับผม ครับ เดี๋ยวเราไป รดกันเลยครับ วันนี้ครบห้าสิบวันแล้วนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมา เก็บผักสลัดกรีนโอ๊คที่เราปลูกเอาไว้นะครับกรีนโอ๊คใบใหญ่ที่เราเพาะแล้วก็ได้ทำ อี พี หนึ่งให้ดูไปนะครับนี่ อี พี สองครบห้าสิบวันแล้วครับ หลังจากที่เรามาลงแปลงปลูกนี่อีกยี่สิบห้าวันเนี่ยนะครับวันนี้เราจะมาทำการเก็บแล้วครบห้าสิบวันแล้วครับผม นี่นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะเก็บแพ็คส่งให้ลูกค้าแล้วนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราให้ดูนะครับ นี่ทั้งหมดนี่ ห้าหัวนี่ครับ ได้เยอะขนาดนี้นะครับผม อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมด้วยนะครับ แล้วผมจะทำคลิปต่อไปมาฝากอีกนะครับ ขอบคุณมากครับผม